สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังดราม่าเรื่อง Leave No Trace ปรารถนาไร้ตัวตน หนังเมื่อปี 2018 นำแสดงโดยโทมัสซิน แมคเคนซี่และเบน ฟอสเตอร์ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับณ ป่าแห่งหนึ่งวิลได้อาศัยอยู่กับลูกสาวของเขาที่มีชื่อว่าทอม ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาจะทำที่นี่ให้เปรียบเสมือนเป็นบ้านของพวกเขาไปแล้ว เพราะพวกเขาทั้งปลูกผัก หุงหาอาหาร และหลับนอนกันอยู่ที่นี่เลย วันต่อมาฝนได้ตกหนัก และผ้าใบของเขาก็รั่ว ดังนั้นพวกเขาจึงเอาเทปมาแปะซ่อมแซมมัน หลังจากซ่อมเสร็จ ทอมก็ออกไปเดินเล่น จนได้พบกับผู้คนที่เข้ามาบุกเบิกเส้นทางเดินป่า ดังนั้นเธอจึงต้องรีบหลบผู้คนเหล่านั้น หลังจากกลับมาถึงที่พัก เมื่อทอมเห็นว่าพ่อยังก่อไฟไม่ติดเพราะว่าวัสดุชื้น เธอจึงขอให้พ่อใช้แก๊สทำอาหารแทน แต่พ่อก็ไม่ยอมเพราะกลัวว่าจะเปลือง สุดท้ายเมื่อเธอทนรอไม่ไหวเพราะหิวมากแล้ว เธอจึงลุกขึ้นเดินไปเปิดใช้งานเตาแก๊สและทำอาหารมาทานทันที พอพ่อเห็นก็ไม่ได้ว่าอะไร แถมชมว่าอร่อยมากด้วย ทว่าในระหว่างทานอาหารพ่อก็ได้ยินเสียงคน แม้เธอจะบอกกับพ่อว่าก็แค่คนมาทางเดินไม่มีอะไรหรอก แต่พ่อก็ดูเหมือนจะวิตกจริต และชวนให้เธอมาฝึกหลบซ่อนตัวกัน ซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะหลบไม่ค่อยเก่งนัก เพราะสุดท้ายพ่อก็หาเธอเจอตลอด ดังนั้นพ่อจึงบอกให้เธอได้รู้ว่าเธอยังผิดพลาดตรงไหนครับ ตกดึกขณะที่ทั้งสองคนกำลังนอนหลับพ่อก็ฝันร้ายและได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์บินอยู่ในหัวตลอดเวลา เขาจึงสะดุ้งตื่นและลุกขึ้นมา พอทอมเห็นว่าพ่อนอนไม่หลับและดูจะเครียดๆเธอก็เลยลุกขึ้นมานั่งคุยอยู่เป็นเพื่อนพ่อ ซึ่งก็ทำให้ได้รู้ว่า เธออาศัยอยู่กับพ่อแค่สองคนตั้งแต่เธอจำความได้ วันต่อมาทั้งสองคนจะเข้าไปในเมืองก็เลยต้องอาบน้ำกัน โดยในระหว่างที่เดินออกจากป่า ทอมก็พบกับสร้อยเส้นหนึ่งตกอยู่ เธอจึงเรียกให้พ่อดูและถามกับพ่อว่าถ้าขากลับมาแล้วมันยังอยู่ เธอขอเก็บมาได้ไหม ซึ่งพ่อก็บอกว่าได้ แต่ให้วางไว้ที่ทางเดินให้มันเห็นชัดๆ ไม่ใช่เอาไปซ่อนไว้ในพงหญ้า พอเธอได้ยินก็เลยทำตามที่พ่อบอก แต่ก็ได้แอบเอาเท้าเหยียบๆให้มันจมดินจนแทบจะมองไม่เห็นครับ เมื่อเดินเท้าเข้าเมืองกันมาแล้วพ่อก็พาเธอไปที่ศูนย์ช่วยเหลือของพวกทหารผ่านศึก นั่นเป็นเพราะเขาเคยเป็นทหารมาก่อนนั่นเอง พอพ่อได้รับยามาแล้ว เขาก็พาเธอไปซื้อของกินและของใช้ที่จำเป็น ซึ่งก็มีบางอย่างที่ไม่จำเป็น แต่แค่เธออยากจะกินเท่านั้น เธอจึงถามกับพ่อว่าเอาไปได้ไหม ซึ่งพ่อก็ตอบเธอว่าจริงๆแล้วมันก็ทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นแต่หยิบมาได้นั่นทำให้เธอดีใจมากๆครับ ก่อนจะกลับเข้าป่าพ่อก็ได้แวะเอายาไปขายให้กับพวกคนไร้บ้านที่หลับนอนกลางเต็นท์กันอยู่ที่บริเวณชายป่า โดยเมื่อได้คุยกันก็ทำให้รู้ว่าหลังพ่อกลับมาจากสงครามพ่อก็มีอาการป่วยจึงต้องเข้ารับการรักษาทว่าพอได้ยามาเขาก็เอามาให้กับคนพวกนี้จนทำให้คนเหล่านี้ติดยาแล้วก็ต้องมาซื้อจากเขา จนมันกลายเป็นธุรกิจทำเงินเลี้ยงชีพให้เขากับลูกไปแล้วครับ วันหนึ่งขณะที่ทอมเอาหนังสือไปนั่งอ่านอยู่กลางป่าก็มีชายคนหนึ่งมาเห็นเธอเข้าเธอตกใจมากและรีบซ่อนตัวจากนั้นก็รีบกลับไปหาพ่อแต่ก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเขาดังนั้นในเวลาต่อมาจึงมีเจ้าหน้าที่พาสุนัขเข้ามาตามล่าตัวพวกเธอ นั่นทำให้ทั้งสองคนตกใจมากและพ่อก็บอกให้เธอรีบหาที่ซ่อนตามที่ฝึกกันเอาไว้ แต่พวกเจ้าหน้าที่ก็ได้พาสุนัขมาด้วย ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงใช้สุนัขดมกลิ่นสิ่งของแล้วก็เข้าไปค้นหาตัวพวกเขาจนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็พบกับพ่อเขาจนได้ เมื่อพ่อรู้ว่าต้องถูกจับตัวไปแน่แล้วแต่ทอมจะต้องอยู่ในป่าคนเดียวเขาจึงบอกให้ทอมออกจากที่ซ่อนมาและทำตามที่เจ้าหน้าที่บอกครับด้านทอมเมื่อเห็นว่าพ่อถูกจับไปแล้วและเจ้าหน้าที่หญิงบอกให้เธอกลับไปเก็บข้าวของเธอก็ทำตามที่เจ้าหน้าที่หญิงสั่งและนำเอกสารที่สำคัญของเธอกับพ่อติดตัวมาด้วย โดยในระหว่างที่เก็บของเจ้าหน้าที่หญิงก็พยายามถามกับเธอว่าพ่อดื่มเหล้ากินยาหรือทำมิดีมิร้ายกับเธอบ้างหรือเปล่าเพราะเห็นว่านอนอยู่เต็นท์เดียวกันซึ่งเธอก็ปฏิเสธมันทั้งหมดครับ หลังจากที่เธอถูกพาตัวมาอยู่ที่ศูนย์เธอก็ได้พบกับเด็กผู้หญิงที่มีอายุไล่เลี่ยกับเธอ เมื่อได้พูดคุยกันเธอก็บอกกับทั้งสองคนว่าเธอไม่ใช่คนเล่ร่อนเพราะเธอมีบ้านอยู่แล้วแค่บ้านของเธออยู่ในป่าเท่านั้นพวกเจ้าหน้าที่ไม่เข้าใจเองและที่สำคัญก็คือเดี๋ยวถ้าพ่อเคลียร์กับเจ้าหน้าที่ได้พ่อก็จะกลับมารับเธอพอเด็กสาวทั้งสองได้ยินจึงบอกกับเธอว่าพวกเธอไม่เคยเห็นคนที่มาอยู่ที่นี่แล้วมีผู้ปกครองกลับมารับเลยสักคนนั่นเลยทำให้เธอเริ่มรู้สึกหวั่นๆว่าจะไม่ได้พบกับพ่ออีกต่อมาเจ้าหน้าที่หญิงก็ได้นำแบบทดสอบต่างๆมาให้เธอทำซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจว่าจะต้องทำไปเพื่ออะไรพอถ้าเจ้าหน้าที่อยากรู้หรือเข้าใจเธอมากกว่านี้ก็แค่คุยกันก็น่าจะได้แล้ว ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงตอบเธอกลับไปว่ามันก็จริงอยู่แต่เธอก็อาจจะไม่อยากพูดหรือตอบคำถามก็ได้ จากนั้นก็แจ้งให้เธอได้รู้ว่าความรู้ที่เธอมีนั้นเกินกว่าอายุเล็กน้อยพร้อมกับถามเธอว่าใครเป็นคนสอนซึ่งเธอก็ตอบออกไปว่าพ่อ ด้านพ่อเขาเองก็ถูกทดสอบด้วยเช่นกันโดยมันเป็นคำถามทางจิตวิทยาซะส่วนใหญ่ ดังนั้นพอถึงคำถามเกี่ยวกับความหดหู่หรือชีวิตเขาจึงแทบจะตอบไม่ได้หรือทำไม่ทันดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงต้องเข้ามาให้เขาทำมันใหม่อีกครั้งไม่เช่นนั้นถ้าเขาไม่ผ่านเขาก็จะไม่ได้เจอกับลูกส่วนทอมเมื่อรู้ว่าพ่อเองก็ต้องทำการทดสอบด้วยเธอก็กังวลมากเพราะกลัวว่าพ่อจะไม่ผ่านแต่สุดท้ายพ่อก็ผ่านมาได้โดยเจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้พ่อรู้ว่าพวกเขาจะกลับเข้าไปอยู่ในป่าสาธารณะอีกไม่ได้ ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ประสานงานและจัดเตรียมบ้านเอาไว้ให้แล้ว เมื่อทอมได้เจอกับพ่ออีกครั้งเธอก็ดีใจมากแล้วทั้งสองคนก็โผล่เข้าสวมกอดกัน จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็พาพวกเขาขึ้นรถเดินทางไปยังบ้านที่มีผู้ประสงค์ให้พวกเขามาพัก โดยพวกเขาพบว่ามันเป็นฟาร์มแห่งหนึ่ง เมื่อทอมเห็นอาหารที่จะเอามาทานเธอก็ดูจะเศร้าลงไปถนัดตาพร้อมบอกกับพ่อว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วดังนั้นพ่อจึงพูดปลอบใจเธอไปว่าแต่เรายังคิดเหมือนเดิมได้นั่นทำให้ทอมยิ้มออกมาได้อีกครั้งหนึ่งครับ ทว่าจริงๆแล้วพ่อนั้นกลุ้มแล้วก็เครียดมากที่ต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ ดังนั้นพอทอมเข้ามาพ่อจึงบอกกับเธอว่าที่พวกเจ้าหน้าที่มาเจอพวกเราก็เพราะมีคนเห็นลูกในป่าดังนั้นทอมจึงรีบขอโทษพ่อทันทีเพราะเธอไม่ได้ตั้งใจและไม่คิดว่าคนพวกนั้นจะเห็นเธอแต่ที่สำคัญก็คือที่เธอไม่ยอมเล่าให้พ่อฟังก่อนหน้านี้ก็เพราะว่าเธอชอบที่นั่นเธอจึงไม่อยากจะทิ้งแคมป์นั้นไปเพื่อหาที่อยู่ใหม่อีก แล้วทอมก็ถามพ่อกลับไปว่าเราจะอยู่ที่นี่ได้ไหม ซึ่งพ่อก็ตอบเธอไปว่าเราจะทำให้ดีที่สุดจากนั้นทั้งสองคนก็แอบมานอนกันข้างนอกบ้านครับ ต่อมาเจ้าของบ้านได้เรียกพ่อให้ไปทำงานตัดไม้แต่พ่อก็ไม่อยากทำและจะขอไปทำที่คอกม้าแทนแต่เจ้าของก็ไม่อนุญาตเพราะม้ามันมีราคาแพงและยังคงยืนยันว่าจะให้พ่อไปตัดไม้ สุดท้ายพ่อจึงต้องจำใจไปทำหน้าที่นั้น ด้านเจ้าหน้าที่เธอนำจักรยานและสิ่งของจำเป็นอื่นๆมาให้กับทอมและพ่อ เมื่อพ่อเห็นก็บอกกับเจ้าหน้าที่ไปว่าไม่ต้องขนอะไรมาแล้วเพราะทุกอย่างที่จำเป็นเขามีหมดแล้วแต่เธอก็ยังคงยืนยันว่าจะให้ให้ได้พร้อมบอกกับพ่อว่าให้พ่ออ่านและเซ็นเอกสารการสมัครเข้าเรียนของทอมเอาไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเธอจะกลับมาเอามัน พอเจ้าหน้าที่กลับไปแล้วพ่อก็มาสอนทอมปั่นจักรยานจนในที่สุดเธอก็ปั่นเป็น และพอถึงวันอาทิตย์เจ้าของบ้านก็พาทั้งสองคนไปร่วมนมัสการที่โบสถ์นั่นทำให้ทอมรู้สึกสนุกและชอบมากแต่พ่อก็บอกกับเธอว่าที่พวกเราต้องไปร่วมทำกิจกรรมกับคนอื่นๆก็เพราะเจ้าของบ้านของเราไม่อยากให้คนอื่นๆมองว่าเราเป็นคนแปลกแยก นั่นเลยทำให้ทอมรู้สึกแย่ขึ้นมาทันที ด้านพ่อที่ทำงานใช้เฮลิคอปเตอร์บินเพื่อขนย้ายต้นไม้ทุกวัน นั่นทำให้พ่อเริ่มเครียดและรู้สึกแย่มากส่วนทอมเมื่อเห็นว่ามีกระต่ายตัวหนึ่งหลุดออกมาเธอก็นำไปคืนให้กับเจ้าของซึ่งก็เป็นเด็กผู้ชายวัยใกล้เคียงกับเธอคนหนึ่งดังนั้นเธอจึงอยู่คุยกับเขาจนลืมเวลากลับบ้าน โดยเมื่อเขาเห็นว่าเธอชอบกระต่ายเช่นเดียวกันเขาก็ได้ชวนให้เธอไปงาน meeting ด้วย ด้านพ่อเมื่อกลับมาถึงบ้านและเห็นว่าทอมยังไม่กลับ เขาก็เที่ยวไปตามหาเธอ แต่หายังไงก็ไม่พบ จึงได้แต่กลับมานั่งรออยู่ที่บ้าน พอทอมกลับมาถึงบ้าน เธอก็รีบขอโทษพ่อทันทีที่กลับมาช้า และเมื่อเห็นว่าพ่อดูจะไม่พอใจมาก เธอจึงพูดขึ้นมาว่า ถ้ามีโทรศัพท์เหมือนกับคนอื่นๆก็คงจะดี จะได้โทรศัพท์มาบอกได้ นั่นก็ยิ่งทำให้พ่อไม่พอใจมากขึ้น เพราะแต่ก่อนต่อให้ไม่มีเทคโนโลยีอะไร พวกเขาก็ยังคงสื่อสารกันได้ตลอด แม้ว่าเธอพยายามจะอธิบายให้พ่อเข้าใจว่าเราควรจะปรับตัว แต่พ่อก็ยังคงยืนยันว่าพ่อปรับตัวมามากแล้ว ทั้งเสื้อผ้า อาหารการกิน ที่อยู่และงานที่ทำ นั่นทำให้เธอเสียใจมาก และกลัวว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ เวลาเธอต้องไปโรงเรียน แล้วเพื่อนเห็นว่าเธอเป็นตัวประหลาด ไม่ยอมคบกับเธอล่ะ จะทำยังไง เมื่อพ่อได้ยินก็ตอบออกไปว่า คนอื่นจะคิดยังไงก็ไม่เห็นจะสำคัญตรงไหนเลย เธอจึงได้แต่พยายามไม่ร้องไห้ออกมาและตอบพ่อไปว่า งั้นเดี๋ยวเธอก็คงรู้เองครับ ในที่สุดทอมก็ได้ไปงาน meeting กระต่าย ซึ่งก็ทำให้เธอได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับกระต่ายทั้งหมด และเธอก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นๆ ส่วนพ่อวันนี้เจ้าหน้าที่ได้เอาเอกสารต่างๆ พร้อมกับนำโทรศัพท์มาให้เขา นั่นทำให้เขาเครียดมาก จนในที่สุดก็ไปปลุกทอมให้ลุกขึ้น เก็บข้าวของเพื่อที่จะหนีกันไป นั่นทำให้ทอมรู้สึกไม่ค่อยดีนัก เพราะเธอเริ่มจะชอบที่นี่แล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องยอมตามพ่อไปครับ เมื่อทั้งสองคนกลับไปยังแคมป์ พวกเขาก็พบว่า พวกเจ้าหน้าที่ได้เข้ามารื้อและทำลายที่พักของพวกเขาไปหมดแล้ว แถมยังลามไปถึงพวกไร้บ้านที่อาศัยอยู่ตามชายป่าอีกด้วย ดังนั้นพ่อจึงพาเธอหลบขึ้นมาอยู่บนรถไฟ เมื่อเธอเห็นสภาพของพวกเธอในตอนนี้ เธอจึงหันไปถามกับพ่อว่า เราทำแบบนี้กันทำไม เราไม่ควรมาอยู่ที่นี่ สุดท้ายพ่อจึงพาเธอออกมาและนั่งรถโดยสารขึ้นเหนือแทน โดยในระหว่างที่รถแวะพัก เธอก็ถามกับพ่อว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้ แต่พ่อก็ไม่ยอมตอบเธอ จากนั้นก็เที่ยวไปขอติดรถคนอื่นเดินทางต่อ จนในที่สุดก็มีรถคันหนึ่งยอมให้พวกเขาโดยสารไปด้วยครับ เมื่อพ่อเห็นว่าป่าแถวนี้น่าจะเหมาะ พ่อก็พาเธอลงจากรถ จากนั้นก็เดินเข้าป่ากันไป แต่ที่นี่มันก็หนาวมาก ดังนั้นทอมจึงเริ่มแขนขาชาและเดินต่อไปอีกไม่ไหว สุดท้ายพ่อจึงต้องรีบสร้างที่พักชั่วคราวขึ้นมา เพื่อให้เธอได้เข้าไปพักผ่อน แล้วก็หาต้นไม้มาใส่เอาไว้ในเสื้อของเธอ เพื่อสร้างความอบอุ่นให้ ซึ่งเธอก็ได้ถามกับพ่อว่า เราจะแข็งตายตอนนอนหลับหรือเปล่า พ่อจึงตอบไปว่าไม่ แต่เธอก็ไม่ค่อยแน่ใจนัก เพราะว่ามันหนาวมากๆนั่นเอง รุ่งเช้าเธอพบว่าเธอจะไม่ตาย และพ่อก็ได้หาน้ำจากพืชมาให้เธอดื่ม จากนั้นก็เริ่มออกเดินทางกันต่อ จนในที่สุดทั้งสองคนก็ได้พบกับบ้านกลางป่า นั่นทำให้พวกเขาดีใจมาก และรีบเข้าไปหลบความหนาวเย็นข้างในนั้นทันที โดยมันน่าจะเป็นบ้านร้างหรือบ้านตากอากาศของใครสักคนหนึ่งครับ ทันทีที่พ่อจุดไฟในเตาผิงให้เธอเสร็จแล้วพ่อก็ไปรื้อหาอาหาร ซึ่งพ่อก็พบว่ามีอาหารเหลืออยู่3กระป๋อง ดังนั้นพอทำอาหารให้เธอกินเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคนก็มานั่งพักผ่อนและคุยกัน โดยเธอได้บอกกับพ่อว่า ถ้าเราไม่มีที่ เราก็สร้างบ้านไม้เล็กๆ อยู่บนต้นไม้ก็ได้ และก็ถามอีกว่าคิดถึงฟาร์มที่เราจากมาไหม ซึ่งพอพ่อรู้ว่าเธอคิดถึงมันพ่อก็บอกกับเธอไปว่า ที่นั่นมันไม่มีอะไรที่เป็นของเราจริงๆ รุ่งเช้าเมื่อทอมกับพ่อ list รายการสิ่งของที่จำเป็นต้องซื้อเสร็จแล้วพ่อก็มอบหินจุดไฟเอาไว้ให้กับเธอ และบอกให้เธอเตรียมจุดไฟรอเอาไว้ได้เลย เดี๋ยวพ่อเข้าเมืองไปซื้อของแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับ เมื่อดูเส้นทางในป่าเสร็จแล้วพ่อก็รีบออกเดินทางไปในทันที ด้านทอมเมื่อรออยู่และไม่รู้ว่าจะทำอะไร เธอก็เที่ยวไปรื้อเอกสารออกมาดู จนได้พบกับฟันน้ำนมของเธอที่พ่อเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี แล้วก็ไปเจอกับเอกสารการทดสอบทางจิตวิทยาที่พ่อต้องรับการทดสอบ พร้อมกับข่าวเก่าที่ทำให้รู้ว่า พ่อของเธอน่าจะอยู่ในหน่วยที่ต้องพยายามหนีเอาชีวิตรอดจากมือระเบิดพลีชีพที่พยายามจะมาตามฆ่าเขา ดังนั้นพ่อของเธอจึงมีสภาพอย่างทุกวันนี้นี่เอง เมื่อรอแล้วรอเล่าแต่พ่อก็ไม่ยอมกลับมาสักที รุ่งเช้าเธอจึงรีบเก็บข้าวของเพื่อออกเดินทางตามหาพ่อ แล้วเธอก็พบว่าพ่อของเธอลื่นและสลบอยู่ตรงลำธารนั่นทำให้เธอตกใจมาก และรีบวิ่งออกไปตามหาคนมาช่วย ซึ่งก็โชคดีมากที่มีคนขับรถวิบากผ่านมาพอดี ดังนั้นพวกเขาจึงนำเธอกับพ่อไปพัก เพื่อรอการรักษาตัวที่บ้านแห่งหนึ่งครับ เมื่อเธอเห็นว่าป้าเจ้าของบ้านจะโทรหาหมอ และอาจทำให้เธอกับพ่อถูกจับกลับไปและต้องแยกกันอยู่ เธอจึงพยายามขอร้องให้ป้าหรือใครแถวๆนี้ก็ได้ทำแผลให้แทน นั่นทำให้ป้างุนงงมากว่าพวกเธอมีคดีติดตัวหรือเปล่า แต่เธอก็ยืนยันว่าไม่ใช่แบบที่ป้าคิดแน่ๆ ดังนั้นสุดท้ายป้าจึงเรียกเพื่อนที่เคยเป็นทหารมารักษา และทำแผลให้กับพ่อ เมื่อป้ารู้ว่าพ่อของเธอเคยเป็นทหาร และพวกเธอก็ไม่มีบ้านพักเป็นหลักแหล่ง นั่นก็ทำให้ป้าพอจะคาดเดาได้ว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง ดังนั้นป้าจึงหารถบ้านที่ป้าปล่อยเช่าให้แก่ทอมและพ่อได้เข้าไปพัก ซึ่งพ่อก็ขอบคุณป้าพร้อมกับบอกว่าเราอยู่ไม่นาน แต่ทอมที่ได้ยินดังนั้นก็บอกกับพ่อว่าเธอชอบที่นี่ ต่อมาขณะที่ทอมออกไปเดินเล่น เธอก็พบกับป้าอีกคนหนึ่งที่เลี้ยงผึ้ง เมื่อป้าเห็นเธอก็เรียกเธอให้เข้ามาดูใกล้ๆ และก็สอนสิ่งต่างๆให้กับเธอ นั่นทำให้เธอมีความสุขมาก ด้านพ่อเขายังคงต้องเข้าเฝือกและเดินไม่ค่อยถนัดนัก ดังนั้นตอนนี้เขาจึงต้องอยู่ที่นี่เพื่อรักษาตัว และพอทหารที่เคยมารักษาพ่อรู้จากทอมว่าพ่อยังคงอยากจะไปจากที่นี่ เขาจึงบอกให้เธอได้เข้าใจถึงสิ่งที่ทหารต้องเจอมาว่า จริงๆ แล้วพ่อของเธอคงเหมือนกับติดลมอยู่ จึงต้องพยายามหาทางไปต่อเรื่อยๆ ดังนั้นเขาจะให้เธอยืมหมา เพื่อเอาไว้ให้เป็นเพื่อนกับพ่อ มันช่วยได้มาก เพราะเขาก็เคยเป็นแบบพ่อมาก่อน นั่นทำให้เธอดีใจมากและรีบพามันกลับมาหาพ่อทันที ด้านทอม ตอนนี้เธอมีความสุขมากที่ได้อยู่ กิน ดื่ม และหัวเราะกับทุกๆคน ดังนั้นเธอจึงพยายามขอเช่าอยู่ที่นี่กับป้าไปนานๆ ซึ่งป้าก็พยายามบอกกับเธอว่าไม่ต้องจ่าย แต่เมื่อถูกเธอคะยั้นคะยอมากเข้า เพราะอยากจะอยู่ที่นี่จริงๆ ป้าก็เลยรับเงินมาส่วนหนึ่งพร้อมกับบอกว่า ถือว่าป้าเก็บค่ามัดจำมาแล้วนะ จากนั้นป้าก็พาเธอเอาอาหารที่ซื้อมาใส่ถุง และเอาไปแขวนไว้ในป่า โดยป้าบอกว่าในป่านี้ยังคงมีคนอาศัยอยู่ ป้าไม่เคยเห็นมาหลายปีแล้ว แต่คิดว่าน่าจะยังมีชีวิตอยู่ เพราะพอป้าเอาของมาแขวนไว้ให้ มันก็จะหายไปทุกๆครั้ง ด้านพ่อ ตอนนี้เขาอาการดีขึ้นมามากแล้ว จนไม่จำเป็นต้องใช้ไม้เท้าช่วยเดิน ดังนั้นทอมจึงพาพ่อไปดูที่เลี้ยงผึ้ง แล้วก็ถอดชุดกันผึ้งออกให้พ่อดูพร้อมกับบอกว่า คนเราทนผึ้งต่อยได้500 ครั้ง ดังนั้นไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องกลัว เมื่อพ่อได้ยินและเห็นดังนั้นก็ได้แต่ยิ้มให้กับเธอ แล้วพอตกเย็น เธอก็บอกกับพ่อว่า เธอจ่ายเงินค่าเช่าที่นี่ไปแล้ว อยู่ที่นี่กันนะ หนูชอบที่นี่ แต่พ่อก็ไม่ตอบอะไรเธอออกไปครับ ในตอนค่ำทั้งสองก็ได้ออกไปนั่งฟังเพื่อนบ้านร้องเพลง ซึ่งพ่อและเธอก็ดูจะมีความสุขมาก แต่เหมือนลึกๆแล้วพ่อก็ยังคงกลัวบางสิ่งอยู่ ดังนั้นวันนี้เขาจึงนั่งครุ่นคิดอะไรอยู่ที่หน้าต่างแต่เพียงลำพัง ซึ่งพอทอมกลับเข้าบ้านมาแล้ว เธอก็ได้เห็นว่าพ่อเก็บข้าวของเพื่อเตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางอีกแล้ว นั่นทำให้เธอโกรธและเสียใจมาก พร้อมบอกกับพ่อว่า คนที่นี่เหมือนกับเรา เราไม่จำเป็นต้องไปไหนแล้ว และที่จริงก็ไม่ใช่เรา แต่เป็นพ่อ มันเป็นปัญหาของพ่อไม่ใช่หนู แล้วเธอก็ร้องไห้ออกมา เมื่อพ่อเห็นดังนั้นก็บอกกับเธอว่าพ่อรู้ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ทอมเตรียมตัวเก็บข้าวของแล้วก็ออกเดินทางไปพร้อมกับพ่ออีกครั้ง แต่พอเดินตามพ่อเข้าป่าไปได้สักพัก เธอก็หยุดเดิน ดังนั้นพ่อจึงหันกลับไปดูเธอ ซึ่งเธอก็ค่อยๆก้าวเดินเข้าไปกอดพ่อพร้อมกับบอกว่า ถ้าพวกเราอยู่ที่นี่ด้วยกันได้ พ่อก็คงจะไม่จากไป นั่นทำให้พ่อถึงกับต้องร้องไห้ออกมาที่จะไม่ได้อยู่และกอดกับเธออีก เพราะเธอคงจะตัดสินใจไม่ไปกับเขาแล้ว ซึ่งก็เป็นไปตามที่เขาคิด เพราะเธอมอบหินจุดไฟคืนให้กับเขา จากนั้นก็ค่อยๆก้าวเดินถอยออกมา พร้อมกับส่งเสียงสัญญาณอย่างที่เธอกับเขามักจะทำด้วยกัน เขาจึงตอบรับเสียงนั้นออกไป แล้วเมื่อเห็นว่าเธอเดินจากไปจริงๆ เขาก็ได้แต่ยืนร้องห่มร้องไห้อยู่ตรงนั้น แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่าง เขาก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตแบบคนปกติ และตามเธอกลับไปที่นั่นได้จริงๆ ดังนั้นเขาจึงต้องตัดใจปล่อยเธอไป และหนีไปตามเส้นทางเดินของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ส่วนทอม เธอยังคงอาศัยอยู่ที่นี่ และมักจะเอาอาหารมาใส่ถุงผูกเอาไว้กลางป่า พร้อมกับส่งเสียงสัญญาณ โดยหวังว่าพ่อของเธอจะยังคงอยู่ใกล้ๆ และได้รับมันไปครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Leave No Trace ปรารถนาไร้ตัวตน ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 7.2 คะแนน ได้ Metascore 88 คะแนน และได้ 100% จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ